สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเสนอปรับค่ะปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพความพิการค่ะให้ได้รับกันแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาททุกคนนะคะค่ะก็มีคำถามหนึ่งที่ส่งมาหาผอ.น้อยให้สอบให้อธิบายคำว่าแบบถ้วนหน้านะคะแบบถ้วนหน้าจะปรับจากหกร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทหรือเอ่อจะเป็นอย่างไรนะคะค่ะก็อยากจะให้อธิบายในเรื่องของการปรับแบบถ้วนหน้าค่ะตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะขออนุญาตเอ่ยถึงก็ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะค่ะท่านจะท่านก็ได้เสนอให้ปรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเดิม แบบขั้นบันไดเดิมค่ะก็ขออนุญาตเท้าความกันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะก็ในช่วงอายุหก ในช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะคะท่านก็เสนอผ่านคณะอนุกรรมการดังกล่าวไปแล้วนะคะเสนอให้ปรับค่ะปรับจะไม่มีแบบขั้นบันไดทุกคนจะได้รับกันทั่วหน้า ทุกคนจะได้รับกันทั่วหน้า หกสิบ ปีขึ้นค่ะก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทกันทุกคนค่ะก็ผ่านมติเห็นชอบนะคะผ่านมติของคณะ อนุกรรมการขับเคลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นชอบไปในเบื้องต้นแล้วนะคะค่ะก็ เบี้ยยังชีพความพิการก็เช่นเดียวกันค่ะความพิการเดิม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพความพิการ แปดร้อย บาทค่ะก็จะปรับเช่นกันจะปรับเช่นกันให้ทุกคนได้ผู้พิการทุกคนค่ะก็ได้รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาขอให้อธิบายคำว่าแบบถ้วนหน้านะคะแบบถ้วนหน้าก็คือทุกคน ทุกคนค่ะผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุทุกคนค่ะก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะคะผู้พิการทุกคนก็จะได้รับเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอรอเสนอผ่านคณะกรรมการชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่และผ่านครม.ตามระเบียบตามขั้นตอนค่ะผลเป็นประการใด ผลเป็นประการใดค่ะผอ.น้อยเองจะได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านค่ะหรือท่านใดท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะค่ะก็ผ่านคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามค่ะไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ